ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยตามชื่อคลิปเลยนะ คิดว่าหลายๆคนคงแบบตาลุกวาวเลยใช่ไหม เพราะว่าวันนี้จะมาทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากๆนะคะ ที่เมื่อก่อนได้รับเสียงตอบรับดีมาก แต่มีแค่ภาคเดียวแล้วก็ไม่มีเวลาทำอีกเลยนะ ตอนนี้ว่างแล้วนะคะ หลังจากไม่มีงานจ้างนะ ก็ไม่มีใครจ้างนะคะ ก็เลยมานั่งทำคอนเทนต์ดีๆ ถูกและดีที่ Daiso เพราะว่าตอนนี้ Daiso เขามีแบบของออกใหม่มาเยอะแยะมากมายมากเลย ก็เลยมาทำภาค 2 นะคะ ก็คือภาคนี้นะ มีอะไรมั่งมาดูกันเลยดีกว่า เรามาเปิดถุงกันเลยดีกว่านะคะ ซื้อมาเป็นถุงใหญ่มากๆเลย มีความเห่อนะ อันแรกนะคะก็คืออันนี้ปอนปอนชีคนะคะ เป็นแบบที่ทาแก้มนะ เขามากับแบบพับสำลีน่ารัก แล้วสีนี้มันดูแพงมากเลยนะคะ นุ่นชอบมาก เคยใช้ครั้งหนึ่งแล้วนะ มันแบบสีติดดีเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างที่จะเหมือนของราคาแพง สีแอปริคอต นี่ ตอนแรกที่เราซื้อมาอันนึงเนี่ย เราใช้จนหมดไปแล้วนะ มันเป็นสีชมพูกว่านี้นะคะ อันนี้แบบสีดูแบบดูดีดูราชนิกูลมากเลย เป็นสีส้มพีชนะคะ แล้วก็มี shimmer เล็กน้อยนะ นี่พับน่ารักมากอะ ยุ้มยุ้ม กระจุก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  น่ารัก ก็คือแบบสีติดออกมาดีนะคะ เห็นไหม นี่ สีน่ารักมากนะคะ แต่ว่าสีนี้จะหาค่อนข้างยากนิดนึงนะ ก็ไปควานหากันเอานะคะสำหรับปอนปอนชีคนะคะ สีแอปริคอตนะคะ ราคา 60 บาท ก็จะเป็นกล่องเหล็กน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ โอเค มาดูอันต่อมากันเลยดีกว่านะคะ เป็นอันนี้มาร์คมือนะคะ เป็นเขามาในรูปแบบถุงมือเลยนะ มันจะติดกันมาแล้วก็ฉีกแควกนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในมือสองข้างนะคะ แล้วก็ม้วนพันปิดเทปนะ เขาให้ทิ้งไว้ 20 นาที มือเราก็จะนุ่มนะคะ ไอตามแบบผิวพวกขอบเล็บ จมูกเล็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พวกแบบ หนังไก่ด้านๆตามข้อนิ้วอย่างเงี้ยก็ดีขึ้นนะคะ ช่วยทำให้มือแบบนุ่มชุ่มชื้นนะ ต่อมาอันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ ภาคที่แล้วก็เกือบจะใส่เข้าไป หรือว่าใส่เข้าไปแล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้นะคะ ก็พูดอีกรอบหนึ่งละกัน มันจะเป็นเม็ดมาร์กนะ ก็คือเป็นเม็ดกลมๆแบบนี้นะคะ พอเราเอา เอาเซรั่มหรืออะไรที่เราใช้อยู่เป็นประจำอะพวกแบบ essence เข้มข้นเซรั่มเข้มข้นหรือว่าน้ำลูกเดือยเทใส่เข้าไปนะคะ มันก็จะพองเป็นแผ่นมาร์คแบบพอดีกับหน้านะ อันนี้ 1 ชิ้นนี่มันจะมี 4 เม็ดนะคะ 60 บาทได้ 4 เม็ด มันดีชอบอะไรที่แบบฟิวชั่นแบบนี้ต้องเอามา adapt เองนะ ต่อมานะคะจะขาดอันนี้ไม่ได้เด็ดขาด เพราะว่ามันเป็นที่เขียนคิ้วที่เลอค่ามากๆนะคะ แล้วก็หาซื้อยากมากๆเลย จะมี 2 สีนะคะ ก็คือ brown กับ deep brown ปกตินุ่นจะใช้สี deep brown แต่ว่าหาซื้อไม่ได้นะคะ ก็เลยซื้อสี brown ที่มันไม่ใช่สีคิ้วตัวเองมานะคะ เพื่อที่จะให้ดูว่ามันต้องเป็นรุ่นนี้เท่านั้นนะเธอ ก็คือเป็นดินสอเขียนคิ้วหัวสามเหลี่ยมของ Daiso นะคะ ติดทนทานมากแบบคุณภาพคือราคา 60 บาท แต่คุณภาพเท่าที่เขียนคิ้วของอีตูดี้เลยนะคะ ชอบมากๆ ดูป้ายไฟ โอเค ต่อมานะคะ จะไม่ review ตัวนี้ไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือที่ล้างพัฟหรือว่าแปรงนะคะ ใช้ดีมาก แต่ว่าที่ไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้ผสมกลิ่นแบบน่ารักงุ้งงิ้งมานะคะ กลิ่นจะค่อนข้างสารเคมีนิดนึง แต่ว่าก็ถือว่าคุ้มนะคะสำหรับ 80 มิล 60 บาทนะ คือใช้ล้างฟองน้ำหรือใช้ล้างแปรงนะง่ายแบบหลุดลอกออกไปแบบปรึ้ง แล้วเขาก็มี Makeup Brush Cleanser นะคะ หรือว่าที่ล้างแปรงก็ดีทั้ง2ตัวนะคะ ซื้อไปเถอะ 60 ส่วนต่อมานะคะ อันนี้เป็นตัวที่แบบดีอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ ก็คือ Daiso Cleansing Water นะคะ แบบไม่มีแอลกอฮอล์นะ คือล้างเครื่องสำอางเช็ดล้างเครื่องสำอางดีมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ระคายเคืองผิวหน้าด้วยนะคะ แล้วก็เข้าตาแล้วไม่แสบตานะ ได้ข่าวมาแว่วๆว่าเขามีส่วนผสมของ hyaluronic acid ด้วย ก็คือแบบช่วยลดพวกการระคายเคืองต่างๆ ช่วยให้หน้าชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็แบบไม่แห้งกร้านต่างๆ อย่างนี้ โดยรวมถือว่าดี ราคาถือว่าผ่านฉลุย อันนี้คลิปที่แล้วแนะนำไปแล้วนะคะ ก็คือ top coat ที่เป็น matte นะ ก็คือสมมติว่าเราทาสีเล็บธรรมดาที่มันเป็นสีเงาวิ้งน่ะ พอเรา top coat อันนี้ไปนะคะ เราก็จะได้สีเล็บที่เป็นสีด้านนะ สี matte นะคะ มีความแพงราชนิกูลขึ้นมาในสีของยาทาเล็บนะ แต่ว่าที่มีเพิ่มเติมคือตัวนี้นะคะ base coat นะของ Daiso นะคะ หลังจากที่นุ่น ตั้ง status ว่าให้แนะนำของถูกและดีใน Daiso นะ ก็มีคนอื้ออึงมาว่าตัวนี้ดีนะคะ ก็เลยมาลอง พอลองแล้วมันก็ดีจริงๆนะ ก็คือจะทำให้หน้าเล็บของเราแบบไม่เหลือง แล้วก็ทำให้เล็บของเราเงางามขึ้นนะคะ ก็ทาก่อนการทาเล็บ ยาทาเล็บได้นะสำหรับ base coat สีชมพูค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแปรงนะสำหรับล้างหน้านะ ราคา 100 บาทนะคะ คือจริงๆ Daiso จะแบบทุกอย่าง 60 ใช่ป่ะ แต่ว่าตัวนี้จะแบบราคาแอบ สูงขึ้นมาหน่อย ที่ชอบเลยก็คือประทับใจแรกเนี่ย คือตอนแกะออกมานะคะ ขนนุ่มมากๆนะ ขนนุ่มแบบนุ่มที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็ไอ้กลิ่นไม้ตรงเนี้ยหอม เอาสบู่ลงทั่วหน้าใช่ไหม แล้วเราก็วนแปรงนะคะ วนขัดวนทั่วใบหน้า คือให้ความสัมผัสที่นุ่มสบายมาก แต่ว่าล้างหน้าสะอาดกว่าเดิมเยอะกว่าการใช้นิ้วล้างนะ ทำให้พวกรูขุมขนหรือว่าพวกสิวอุดตันหรือว่าสิวเซียนของนุ่นเนี่ย คือแบบลดลงดีขึ้นมากเลยนะคะ เพราะว่ามันซอกซอนลึกนะ แล้วก็ราคา 100 บาทเนี่ยรู้สึกว่าคุ้มมากๆ เราไม่ต้องไปใช้แปรงไฟฟ้าอะไรแบบให้มันเวอร์วัง เราก็ใช้ อัตโนมือนะคะ ขัดวนทั่วใบหน้าของเราไปแบบชิลๆชิลๆขัดไปนึกถึงผู้ชายไปเพลินๆ แล้วก็เสร็จแล้วก็ล้างน้ำเปล่า แล้วก็โอเค ทาครีมอะไรอย่างนี้เนาะส่วนต่อมานะคะเป็นโตฟุ Whitening Sleeping Pack นะคะ จริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยซื้อมาลองเนี่ยมันเป็นสครับนะ ชอบใช้สครับมากเลยไออันซีรีส์โตฟุเนี่ย แต่ว่าตอนนี้มันหมดนะคะ ก็สครับเขาจะเป็นกระปุกแบบใหญ่ๆหน่อยนะคะ กระปุกแบบประมาณเนี้ย แล้วก็แบนๆกว่านี้นะ จะแบนประมาณนี้นะคะ ก็ หมดทุกที่นะคะ หลังจากที่ review ในเพจไปนะคะ คนก็ไปกว้านซื้อซะหมดเลยนะ ตัวนั้นนุ่นชอบใช้ขัดตัวนะคะ ตอนแรกเนี่ยไม่กล้าลองขัดหน้า ใช้ขัดตัวก่อนสรุปว่าดีเว้ย ก็เลยใช้ขัดหน้าด้วยนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็น sleeping pack นะคะ ก็จะช่วยทำให้หน้านุ่มชุ่มชื้น คือแบบดีมากสำหรับราคา 60 บาทนะ ทั้งสครับทั้งตัวนี้เลยนะคะ ชอบทั้ง 2 ตัวเลยคือฟินมากๆเลยนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายที่หาไม่ได้นะคะ ก็คือคิ้วโค้ด คือขวดมันจะเหมือนแบบยาทาเล็บนะ ก็คือ eyebrow coat นะคะ คือพอทาคิ้วเสร็จแล้วก็ทาทับลงไปแล้วมันก็จะทำให้คิ้วของเราติดทนทานขึ้นนะคะ ก็ถ้าใครที่แบบอยากดูรูปก่อนว่าตัวไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปติดตามได้ที่เพจนะคะ ทันทีที่นุ่นหาเจอเดี๋ยวนุ่นจะลง review ไว้ในเพจเนาะ แต่ว่าส่วนตัวก็เคยลงไปแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็แค่นี้สำหรับของ Daiso ภาค 2 ที่นุ่นชอบมากๆนะคะ จริงๆ คือมันดีจริงๆนะ ไม่มีโฆษณานะคะสำหรับคลิปนี้นะ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ นุ่นมีอะไรดีๆ มาแนะนำอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะ Subscribe ไปด้านล่างได้เลย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย